เป็นคู่รักคู่ฮอตคบกันมานานทั้งหนุ่มเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงครามและสาวต้าเหนิงกัญญาวี สองเมืองไม่หวานหวือหวานนานๆจะมีโมเมนต์น่ารัก แต่เมื่อวันเกิดของเจเจเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม แฟนๆกลับไม่ได้เห็นโมเมนต์คู่ที่รอคอยเจอทั้งต้าหนิงเจเจงานฉลองสาขาเปิดแรกในประเทศไทยของ Foot Locker ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น เอ็ม เลยขอถามถึงโมเมนต์ในวันเกิดว่ามีอะไรพิเศษพิเศษให้กันบ้างไหม ต้าหนิง วันเกิดเจมีของขวัญอะไรไหมก็ไม่มีค่ะ เจทำงาน เจเจ ผมทำงานแล้วก็เสร็จดึกเลยครับเลยไม่ได้มีอะไรพิเศษก็ไม่ได้น้อยใจครับ วันเกิดปีนี้ก็ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ครับ จะปล่อยเร็วๆนี้ ต้าหนิง จริงๆวันเกิดหรือเทศกาลอะไรเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เจเจ แต่ถ้าว่างก็จะไปกินข้าวครับ แต่ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ ก็ไม่ได้มีไปทำบุญอะไรคือเอาเป็นฤกษ์สะดวก ของขวัญให้ตัวเองไหมเจเจ ผมให้ของขวัญตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิด ช่วงนั้นถ้าการเงินคล่องก็จะให้ตัวเองเยอะหน่อย หนิงก็ให้ตัวเองเหมือนกัน วันเกิดปีนี้ตั้งเป้าจะทำอะไรไหม เจเจ ตอนนี้ยังไม่มีครับ ปลายปีที่แล้วเพิ่งซื้อบ้านไปก็ถือว่าให้ตัวเองแล้วส่วนหนึ่ง แล้วที่บริษัทก็กำลังจะมีออฟฟิศใหม่ก็แฮปปี้แล้ว ต้าหนิงส่วนวันเกิดหนูก็ไม่ซีเรียสเหมือนกันค่ะ ปกติมันก็เป็นแบบนี้ ปีนี้ก็ต่างคนต่างทำงานหมดเลย ที่ต้าหนิงเคยบอกว่าเจเจชอบลืมเรื่องเดิมๆตอนนี้ดีขึ้นไหม ต้าหนิง ก็เหมือนเดิม เจเจ แย่เหมือนเดิมเสมอต้นเสมอปลายคือผมรู้สึกว่ามันก็เป็นนิสัยผม บางเรื่องอันไหนที่ผมพยายามแก้ได้ผมก็พยายามจะแก้แต่ส่วนมากมันก็แก้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันน่ารักสำหรับเราไหม ต้าหนิง มันก็ไม่ได้น่ารักหรอกค่ะ แต่ว่าทำอะไรได้เนอะ หัวเราะ เจเจ ก็พยายามชดเชยเรื่องอื่นเท่าที่เราจะทำได้ถามว่าชดเชยยังไงก็เอิ่ม มอ ต้าหนิง เอาจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าเจต้องชดเชยอะไรพออยู่กันมานานมันก็เริ่มชินที่เป็นแบบนี้ ลงให้ให้ ดูเราเข้าใจ ต้าหนิง คือมันก็หลายปีแล้วค่ะ มันก็ชินก็เข้าใจวิถีชีวิตของเขาความเป็นเขา เจเจ ผมว่ามันเป็นมนุษย์ครับ ทุกคนมันพลาดได้หนิงก็มีเรื่องที่มันแก้ไม่ได้เหมือนกัน เป็นเสน่ห์ของคู่เรา ต้าหนิง หนูว่ามันเป็นความชินของพวกเรา ยังมีงอนไหมตอนนี้หนูไม่เป็นไรแล้ว แต่แรกๆก็จะคุยว่ามันเป็นแบบนี้นี้ แต่ว่ามันแก้ไม่ได้ก็ปล่อย เจเจ คือผมว่าทุกปัญหามันเกิดการคุยกันอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าใครจะแก้ไม่แก้ หนิงไม่แก้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใช่ไหม ต้าหนิง เจไม่แก้มันก็ทำไรไม่ได้เปล่าคะ มันก็มีหนักหลายอย่าง หัวเราะ เจเจ อันไหนที่มันแย่แล้วเราแก้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องขอโทษ แล้วเราก็โดนด่าไปเรื่อยๆ หนักสุดคือเรื่องอะไร เจเจ มันพูดไม่ได้หรอกครับ หัวเราะ ต้าหนิง เอาเป็นว่าหนักหลายอย่างแต่หลังๆไม่ค่อยบ่นแล้ว เวลาเราบ่นเจเจเป็นฟีลไหนน่ารักไหม ต้าหนิง หลังๆจะไม่บ่น เจเจ หลังๆจะเป็นแบบเงียบไปเลย น่ากลัวกว่าถามว่าเขาเงียบแล้วเรารู้ไหม บางทีก็ไม่รู้ ก็กวนเขาต่อไปเรื่อยๆ ต้าหนิง แล้วหนูก็หายเอง เจเจ ก็ขอโทษขอโทษ เห็นว่าปลายปีนี้จะมีโปรเจกต์ใหญ่ ต้าหนิง โปรเจกต์ใหญ่สุดตอนนี้ก็จะเป็นเพลง เจ เอ็ม วี เสร็จไปแล้วตัวหนึ่ง เจเจ เพราะตั้งแต่เริ่มมาปีนี้มันมี plan อะไรหลายๆอย่างที่มันถูกปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ก็เดี๋ยวถ้าทุกอย่างมันชัวร์แล้วจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ plan งานใหญ่ขนาดไหนถึงรอให้ชัวร์ต้าหนิง คือจริงๆมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ของคนอื่นแต่มันใหญ่สำหรับเรา เพราะเราเพิ่งทำเองครั้งแรก เจเจ ก็ทำไปประมาณ สามถึงสี่ เพลง แต่ เอ็ม วี เพิ่งถ่ายไปตัวเดียวจะทยอยปล่อยเรื่อยๆครับ น่าจะปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าน่าจะมี plan เริ่มทำเป็นอัลบั้มหรือมินิอัลบั้มด้วยครับ จะมีโอกาสทำให้ศิลปินคนอื่นไหม เจเจ อาจจะเป็นไปได้คือถ้ารู้สึกว่าผมจัดการตัวเองได้ดีขนาดนั้นเมื่อไหร่ ผมก็อาจจะเริ่มดูคนอื่นๆ แต่ผมก็คงแบ่งโฟกัสไปเลยไม่ได้ทำคู่กันไปกับของตัวเอง เพราะผมโฟกัสหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีชวนใครเลยครับ ต้าหนิง พยายามพยุงตัวเองให้มันรอดปลอดภัยก่อน